สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของ POLO นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเชื่อม MIG หนึ่งแปดศูนย์ เอส นะครับผม อ่าตัวนี้กระแสอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์นะครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องที่มากับตัวเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี สายเชื่อม เชื่อมทูบนะครับสามเมตร แล้วก็ตัวนี้เป็นสายแก๊ส หน้ากาก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เกจไฟฟ้านะครับ สายเชื่อม MIG ตัวนี้ครับจะให้มาสามเมตรนะครับผมนี่ครับ สามเมตร แล้วก็สายกราว ตัวนี้นะครับ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น อิเล็กโทรดนะครับ ศูนย์จุดแปด หนึ่งอัน แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งอัน แล้วก็เป็นตัว nozzle นะครับ ให้มาอีกชุดหนึ่ง มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ด้านหลังนะครับผม ครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวที่ต่อกับ เกจนะครับ อันดับแรกเลยปุ่มแรก ตัวนี้ ก็คือปุ่มเช็คแก๊สนะครับ ตัวนี้ก็คือเช็คเวย์ก็คือการปล่อยลวด การใส่ลวดครั้งแรกเราก็จะกดตัวนี้ลวดมันก็จะไหลออกมาตามสายนะครับ ตัวที่สองก็คือ MIG การเชื่อม MIG ตัวนี้ก็คือเชื่อม เอ็ม เอ ก็คือเชื่อมทูบธรรมดานะครับ ปุ่มแรกปุ่มนี้เป็นโวลต์ ใช้สำหรับเชื่อมทูบอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เชื่อมทูบ ปุ่ม แอมป์ ตัวนี้ก็คือเชื่อมในโหมดของ MIG ตัวนี้เชื่อมในโหมดของ MIG แล้วก็ ปุ่มที่สามก็คือ Induction Adjust เนี่ยคือการปล่อยลวดให้สม่ำเสมอกันกับ ใช้กันสองปุ่มนี้มันในการเชื่อม MIG นะครับ ข้างใน ตัวนี้นะครับผม นี่ก็ลวดจะใส่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูการใส่ลวดนะครับผมก็จะทดลองเชื่อมให้ดูเลยนะครับ ลวดเชื่อมนี้เราแถมให้นะครับ เป็นลวด flux core นะครับ แบบลวดแบบไม่ใช้แก๊สนะครับ ดูการใส่ลวด ตัวนี้จะเป็นลวดขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับผม นี่ใส่ในร่อง เนี่ยนะครับ สอดร้อยตัวนี้มาให้เข้าตัวนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ลวดเข้าไป สอดร้อยผ่านเข้าไปนะครับ สังเกตลวดนะครับ จะให้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ข้างล่างนะครับผมเอา ตัวล็อกนะครับสังเกตให้ เอาฝั่งนี้เอาฝั่งตัวนี้นะครับเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ใส่สปริงเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับ กดหน่อยแล้วก็หมุนครับเกลียวปกตินะครับหมุนไปทางขวาครับ เสร็จแล้วก็ กด กดตัวกดลวดนะครับลง แล้วก็ล็อกนะครับ ให้ลวดมันผมมาประมาณนี้ก่อนนะครับก่อนใส่สายนะครับ แล้วก็ใส่สายเข้าไป ดูอีกทีนะครับตำแหน่งลวดนะครับให้อยู่แบบนี้นะครับ ยาวมาจากข้างบนนะครับผมใส่ฝั่งนี้ แล้วก็มาดูการต่อ การต่อสายกับลวดแบบฟลักคอแบบลวดไม่ใช้แก๊สนะครับ สายที่มาจากตัวเครื่องนะครับให้ใส่ไปที่ขั้วลบ ตรงนี้นะครับ ใส่ไปที่ขั้วลบ ส่วนสายกราวนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งบวกนะครับผม ตรงนี้นะครับ หมุนเข้าไปเลย แล้วก็เราจะปิดโหมดของ โวลต์ไว้นะครับก็คือตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับการเชื่อม MIG นะครับ ตัวนี้ก็ปรับไปที่โหมดของ MIG นะครับเราจะทำการปล่อยลวดออกมาให้กดตัวนี้นะครับ โอเคพอออกมาแล้วก็ปิดนะครับปิดโหมด ถ้ามันยาวเกินเราก็ดึงม้วนกลับ คลายตรงนี้ออกแล้วก็ม้วนกลับนะครับ โดยไม่ต้องตัดทิ้ง แล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิม กระแสนะครับตรงนี้นะครับเวลาการปรับนะครับขึ้นอยู่กับชิ้นงานว่าเหล็กของท่านหนาบางขนาดไหนนะครับ ตัวนี้คือแบบปรับกระแสแล้วก็ตัวนี้คือการปล่อยลวดคือให้มันสัมพันธ์กันนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันให้มันเท่ากัน นะครับมาดูการเชื่อม แต่ตำแหน่งนี้ก็คือ ปิดนะครับอย่าไป กดฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ นะครับเราจะเชื่อมเหล็กหนาก็ได้เหล็กบางก็ได้นะครับผมเชื่อมง่ายครับ อันนี้สำหรับลวดที่ไม่ใช้แก๊สนะครับผม แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือแบบเชื่อมทูบไฟฟ้านะครับ ถ้าทูบไฟฟ้าเราก็ แค่ถอด ถอดสายตัวนี้ออกมานะครับ ถอดสายเส้นนี้ออกมา ครับ ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่หัวเชื่อมเข้าไป ใส่สายเชื่อมตัวนี้เข้าไปนะครับ เราก็ปรับไปที่ตัวนี้นะครับเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผม แล้วก็ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มกระแสเชื่อมคู่ธรรมดาใช้แค่ปุ่มเดียวนะครับ นี่นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับลวดที่ใช้แก๊สก็ได้ไม่ใช้แก๊สก็ได้นะครับสำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับ